สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ วันนี้มีรถดีๆมานำเสนอครับ คันนี้เป็น โตโยต้าหัวจรวดครับ เครื่อง สอง แอล นะครับ พวงมาลัย power เครื่องดีนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ฟันไม่ไหลนะครับ เกียร์เข้าได้ปกติครับ สภาพนะครับ เจ้าของบอกตามรูปเลยนะครับ สามารถดูรถได้ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ อำเภอบางมูลนากนะครับ คันนี้เจ้าของขอเสนอขายในราคาเพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้งดต่อนะครับ พี่เจ้าของบอก รถคันนี้นะครับ ลงรูปรายละเอียดไม่เยอะมากครับ ให้เพื่อนๆครับ สามารถโทรสอบถามกับพี่เจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ ผมจะลงเบอร์โทรและรายละเอียดไว้นะครับ